รูปข้างล่างนะคะ มันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ซึ่ง เราก็ดูคำศัพท์ไปด้วยนะ ส่วนที่ด้านที่ตั้งฉากกันน่ะ มันมีความยาวเป็น สิบห้า กับ แปด ฝั่งนี้ แปด สิบห้า อันนี้ สิบเจ็ด แน่ แล้วก็มีจุด D กับจุด F นะ แล้วก็จุด G กับจุด E วางอยู่ฝั่งนี้ โดยที่ทำให้ไอ้เส้นเหล่านี้นะ มีหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่เส้นที่อยู่ด้านในสามเหลี่ยมเนี่ย มันแบ่งสามเหลี่ยมออกเป็นห้ารูปที่ equal area ค่ะ รูปร่างไม่เหมือนแต่พื้นที่เท่า แบ่งพื้นที่ออกเป็นห้าส่วนเท่าๆกัน คำถามก็คือ ในในบรรดาสี่เส้นที่อ้างถึงอ่ะเนี่ยจะมีเพียงด้านเดียวเท่านั้นที่มันเป็น integral คือมีอยู่เพียงด้านเดียวที่เป็นจำนวนเต็ม ถามความยาวไม่ได้ถามว่าด้านไหนนะ ถามว่าจำนวนเต็มนั้นน่ะ มันเท่ากับเท่าไหร่ keyword คือแบ่งเป็นห้าส่วนเท่าๆกัน นักเรียนรู้พื้นที่สามเหลี่ยมทั้งหมดนี่ เพราะฉะนั้นก็จะรู้ว่าหนึ่งส่วนจะยาวเท่าไหร่ ใช่ป่ะ แล้วก็ใช้การที่สามเหลี่ยมรวมจุดยอดเดียวกัน อย่างเช่นนี่กับเนี่ย แต่ว่าต้องยาวเท่ากันก็ได้พื้นที่เท่ากันเป็นต้น อ่ะแล้วค่อยๆไล่ ครูก็จะเริ่มจากการที่ สมมุติให้ฐานตรงนี้ยาว x ใช่ไหม ตรงนี้จะยาว x ด้วย เหตุผลก็คือ สามเหลี่ยมสองรูปนี้มีจุดยอดที่เดียวกัน ถ้าพื้นที่เท่ากันแปลว่าฐานต้องเท่ากันนะคะ ดังนั้นตรงนี้ก็จะเท่ากับแปดลบ x นะ พื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี นะ ก็จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณแปดคูณสิบห้า พื้นที่ทั้งหมดเท่ากับหกสิบ เมื่อแบ่งไปห้าส่วน แสดงว่า ส่วนย่อยๆจะมีพื้นที่ส่วนละสิบสอง ตารางหน่วย เขา ไม่ได้ให้หน่วยมาว่าเป็นอะไรนะคะ ก็เป็นตารางหน่วยไป สมมติเราดูที่พื้นที่สามเหลี่ยม เอ เอฟ จี อย่างเงี้ย เราหาความยาวด้านนี้ได้ที่ติดตัวแปร x ได้ใช่ไหม เพราะว่าความสูงเป็น x ก็จะได้ว่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับด้าน เอ เอฟ คูณกับ x เนี่ยจะต้องมีพื้นที่เท่ากับ สิบสอง จะทำให้ความยาวด้าน เอ เอฟ เท่ากับ ยี่สิบสี่ ส่วน x อ่ะเป็นอย่างนี้ โอเค นี้ก็มาหาความยาวของ เอฟ ดี ต่อ อันนี้ มันก็จะมีพื้นที่ สิบสอง เหมือนกันนะคะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณกับฐานคือ เอฟ ดี แล้วไปคูณกับความสูงคือถ้าเราให้นี่เป็นฐานเนี่ย E เป็นจุดยอดความสูงซึ่งตั้งฉากกับแนวฐานคือ สอง เอ็กซ์ แล้วได้พื้นที่ สิบสองอะค่ะ แสดงว่า เอฟ ดี จะยาวเท่ากับ สิบสอง ส่วน x เพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือตรงนี้ก็คือ สิบห้า ลบด้วย ยี่สิบสี่ ส่วน x กับ สิบสอง ส่วน x คือลบด้วย สามสิบหก ส่วน x แล้วครูก็ไปหา x ด้วยการหาพื้นที่ส่วนที่เป็นสีชมพู เพราะว่าฐานติด x รู้ความสูงและรู้พื้นที่แกะ x ได้นะคะ ตรงสีชมพู เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน สิบห้าลบสามสิบหก ส่วน x คูณสูง แปด จะได้พื้นที่เท่ากับ สิบสอง นะคะ อันนี้เอา สี่ หารตลอด สอง สาม สอง ตัด สอง ไป เราก็จะได้ย้าย สาม มาเนาะ สิบสอง เท่ากับ สามสิบหก ส่วน x จากนั้น x ก็จะเท่ากับ สาม อันนี้ก็เป็น สอง ค่ะ อันนี้เป็น แปด อุ๊ย เจอแล้วค่ะ ยังไม่ทันไปถึงไหนเลย นี่ไง แปด หก สิบ เขาบอกมีอยู่เพียงเส้นเดียวที่เป็นจำนวนเต็ม ดังนั้นมันคือเส้น อี เอฟ นี่แหละนะคะ ที่จะได้ความยาวเท่ากับ สิบ เป็นคำตอบค่ะ